สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมวันนี้เราจะทำต้มยำปลานิลสูตรเข้มข้นให้รับประทานกันครับผมว่าเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกมีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า ผักชีฝรั่ง มะนาว แล้วก็เห็ดและที่ขาดไม่ได้คือ พริกเผาแล้วก็พริกขี้หนูครับผม ที่ขาดไม่ได้อย่างคือนมสดครับผมนมสดด้วย แล้วก็ปลานิลครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันได้นะครับผม ก่อนอื่นครับผมเราต้มน้ำให้เดือดครับผมพอน้ำเราเริ่มเดือดเรียบร้อยแล้วเราทำการใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับทำการใส่ตะไคร้ลงไปก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดครับ ตามด้วยข่า เดี๋ยวเราต้มไปสักพักนึงครับผมให้ น้ำเดือดตอนนี้ครับผมพอน้ำเดือดมากๆแล้วเราทำการใส่ปลานิลลงไปครับผม เราทำการใส่ปลานิลลงไปเลยครับ ทำการใส่ปลานิลลงไปแล้วเราอย่าเพิ่งคนครับผมปล่อยให้ น้ำมันเดือดครับผมถ้าเราคนตอนนี้มันจะทำให้เกิดคาวขึ้นครับผม เราอย่าไปทำการคนนะครับผมเวลาเราใส่ปลานิลลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนครับ เราทำการตักช้อนฟองออกครับผม น้ำเดือดที่เรียบร้อยนะครับผมทำการใส่เห็ดลงไปครับ ทำการต้มทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับผมให้เห็ดมันสุกก่อนครับ เราทำการช้อนฟองอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ช้อนไป ทำการใส่เกลือประมาณปลายช้อนชาครับผม ใส่น้ำปลาประมาณ ปลาย1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่พริกเผาประมาณ2 ช้อนโต๊ะครับผม ทำการใส่พริกขี้หนูลงไปครับผมที่เราตำไว้ประมาณ 4-5 เม็ดครับ ทำการหรี่ไฟให้สุดเลยครับผมเพื่อทำการใส่นมสดลงไปครับผมหรี่ไฟให้สุดเลยครับ ตามด้วยน้ำมะนาวประมาณสัก3ช้อนโต๊ะครับผม ทำการชิมครับผม ชอบรสชาติแบบไหนก็ ปรุงเลยนะครับ แล้วผมจะเพิ่มเกลือประมาณสักครึ่งช้อนชาครับผม ก็น้ำตาล1ช้อนชาครับ เพื่อให้มีรสชาติหวานตัดเค็มขึ้นมาสักหน่อยครับผม แล้วปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งอันเป็นเสร็จสิ้นครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวดูว่าหน้าตาจะน่ารับทานขนาดไหนครับผม ครับน่ารับทานไหมครับผม ต้มยำปลานิลสูตรเข้มข้นครับผม ยังไงครับ น่ารับทานไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตั้มบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ